สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เจ๊หวึ่งก็อยู่ที่สวนไผ่พันลำแล้วนะคะนี่โอ้ที่นี่นะเรียกง่ายว่ามีซุ้มไผ่เนี่ยเต็มไปหมดค่ะร่มรื่นแล้วก็เปิดใหม่นะธรรมชาตินี่แบบฟินจริงๆ มีที่กระโดดน้ำนะคะ แล้วก็มีจุดกางเต็นท์ที่เราเลือกหลายที่เลยค่ะ แบบเขาดูแลเราดีมากเลยค่ะที่นี่นะคะ แล้วก็มาก็ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้เส้นกรุงเทพนครนายกค่ะ ขับตรงมาเรื่อยๆค่ะ จนถึงอำเภอบ้านนาค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาที่เส้นแก่งคอยนะคะ ขับไปอีกประมาณ 17 กิโลเมตรค่ะ ก็จะถึงตำบลชะอม และก็เลี้ยวขวาเข้ามาอีกประมาณ 7 กิโลเมตรค่ะ และเราก็จะผ่านแก่งลานรักนะคะ พอผ่านเข้ามาแล้วก็ดูทางขวามือนะคะ จะมีที่จอดรถของเพื่อนๆที่จะไปเที่ยวที่น้ำตกโกกอีดกค่ะ และทางข้างบนหน้าปากซอยนะคะ ก็จะเขียนว่าสวนไผ่พันลำค่ะ และเราก็เลี้ยวขวาเข้ามาอีกประมาณ 1 กิโลเมตร จนสุดทางเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะถึงที่ฟินฟินพีคๆแบบนี้แล้วค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะก็อยากจะรู้ว่าที่นี่เขามีบริการเสริม มีอะไรยังไงรายละเอียดปลีกย่อยกันยังไงนะคะ ตอนนี้เจ๊หวึ่งก็อยู่กับน้องเก๋แล้วค่ะ เดี๋ยวจะถามน้องเก๋เขาเลยนะคะว่า ที่นี่เขามีรายละเอียดอะไรกันบ้างเนาะเอาอันแรกเลยน้องเก๋ก็ ค่ากางเต็นท์เท่าไหร่
ถ้ากางเต็นท์ต่อรายบุคคลนี่ก็จะอยู่คนละ80 บาท
แล้วก็มีค่าอะไรบ้างคะค่าไฟ
ก็จะเป็นค่าไฟเป็นค่าพัดลมอะไรที่ว่าใช้ในเต็นท์ก็คือตกเต็นท์ละ20 บาท
20 บาทค่ะโอ้ถูกมากเลยเนาะน้องเก๋เนาะแล้วที่นี่ก็มีสวัสดิการด้วยเหรอคะเนี่ยสวัสดิการที่แบบทำกับข้าวอาหารอะไรนะคะราคาก็ที่เจ๊หวึ่งดูแล้วนี่ถูกนะ
อ๋อใช่ ราคาพื้นๆนะคะพี่ก็เริ่มต้นอยู่ที่30
ถูกค่ะ
บาทขึ้นไป
30 บาทนะคะ ถ้าใครเนี่ยไม่อยากจะมาทำกับข้าวเองเนาะแบบว่ารีบๆร้อนๆมาอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วเปิดกี่โมงคะ
ก็ครัวก็จะเปิดประมาณ7 โมงเลิก5 ทุ่ม
โอ้โห5 ทุ่มก็ยังสั่งกินได้นะคะ
ค่ะ <chuckles>
และอาหารนี่มีอะไรบ้างคะ
ก็เป็นอาหารทั่วๆไปอะค่ะพวกอาหารตามสั่งหรือว่าจะเป็นแบบอาหารกับแกล้มอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วที่นี่สามารถมาเช้าเย็นกลับได้ไหมน้องเก๋
ได้
ค่ะ แล้วเสียค่าเข้าไหมถ้าเรามาเช้าเย็นกลับเอ้า
ไม่เสียค่ะ ฟรีทุกอย่าง <chuckles>
มาเล่นน้ำกันฟรีๆเลยว่าอย่างนั้นเนาะแล้วก็สั่งอาหารมากิน
ได้
หรือว่าถ้าสมมุติว่าคนเขาจะมานั่งแค่เนี่ย เขาอยากจะเอาอาหารมาเองมาเช้าเย็นกลับเนี่ย
ได้ค่ะได้
เสียอะไรไหม
ไม่เสียอะไรเลย
ป๊า
แค่เลี้ยวรถเข้ามากลับรถนี่ก็ดีใจแล้วค่ะ
ด โอ้โหแม่เจ้า นอกจาก
อยากให้มากลับรถ <chuckles>
โอ้ ยตายแล้วค่ะ นี่ที่นี่เปิดใหม่นะคะ เพื่อนๆเจ๊หวึ่งนี่แนะนำเลยนะ นอกจากสถานที่นี่จะแบบ อย่างนี้แล้วอยากให้เพื่อนๆมาเห็นนะ แล้วก็ยังมีแบบอะไรที่ถูกมากค่ะ มาเช้าเย็นกลับไม่ต้องเสียค่าเข้าเลยอะแบบว่าโอ้โหเจ๊หวึ่งอึ้งค่ะ อึ้งมีอึ้งค่ะ แล้วเดี๋ยวก่อนถามก่อน มีค่าห้องน้ำ
ไม่มีค่ะ
อ้าวห้องน้ำตายแล้ว
ห้องน้ำเข้าฟรีห้องน้ำ 6 ห้องห้องอาบน้ำ6ห้องฟรีหมดค่ะ
หนูแล้วหนูจะเอากำไรมาจากไหนละจ๊ะ
ไม่ทำตรงนี้ไม่ได้คิดกำไรก็เหมือนแบบว่าลูกค้าเข้ามาก็เหมือนแบบเขาเข้ามาในบ้านของเขาอีกหลังหนึ่ง
อ๋อ โอ้โหใจดีโคตรๆไหมล่ะคะเจ๊หวึ่งบอกแล้ว
ประมาณนี้
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะมาทำกับข้าวหรือมีค่าทำกับข้าวไหม คือกางเต็นท์เนี่ยเรามีค่าทำกับข้าวไหมบางที่เขาจะมีค่าประกอบอาหารอะไรเงี้ยเราไม่ต้องมีแล้วไม่ต้องเสียเพิ่มแล้ว
คือ กางเต็นท์ อ๋อไม่ได้เก็บเพิ่มค่ะ
ดีมากเลยเนาะแล้วก็มีเห็นมีเรือเนาะ เรือแคนูเรืออะไรมีอะไรให้เช่าบ้างไหมลองบอกเจ๊หวึ่ง
ใช่ ก็ถ้าเรือก็จะอยู่ลำละ100ห่วงยาง 20 บาทเสื้อชูชีพ20
ลำละ 100
บาท
ฮะ เสื้อชูชีพ20 บาท ทุกอย่างมีมัดจำไหมคะ
ไม่ได้เก็บมัดจำ
อู้ <laughs> แล้วมีมุมกระโดดน้ำด้วยนะเห็นตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะมีอยู่2 จุดค่ะพี่
เนี่ยเป็นมุมกระโดดน้ำด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถกระโดดน้ำได้เลยนะคะ แต่เจ๊หวึ่งบอกว่าที่นี่นะเจ๊หวึ่งก็ไปมาหลายที่ เจ๊หวึ่งว่ามันสวยและมันฟินและเจ้าของใจดีที่แบบว่าเขาทำให้เราเหมือนบ้านเขาจริงๆเลย แล้วเดี๋ยวถามเฮียก่อนดีกว่าว่า ผู้หญิงสวยๆอย่างเจ๊หวึ่งเนี่ยถ้าจะมากับเพื่อนสัก 2-3 คนเนี่ยมาที่เนี่ยจะปลอดภัยไหมเฮีย
ปลอดภัย100%ค่ะ เดี๋ยวเฮียช่วยดูแลเอง
ค่ะ โอ้ เฮียจะดูแลให้นะคะเพื่อนๆรับรองปลอดภัย 100% ค่ะเพราะเฮียอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้คุมงานได้หมดเลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ ความปลอดภัยมาได้นะคะ ก็อยากให้มากันเนาะนะมาที่นี่นะเจ๊หวึ่งว่าเยี่ยมมากเลย เพื่อนๆคะจุดนี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งปูด้วยหญ้าที่เรียบมากเลยนะคะ แล้วก็เราก็นอนแบบนุ่มๆกันเลยดีกว่าค่ะ นี่หญ้าจริงนะคะเพื่อนๆไม่ใช่หญ้าปลอมค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีจุดกางเต็นท์ให้เรานะคะ3จุดด้วยกันเลย จุดตรงนี้1จุดนะคะ เป็นพื้นเรียบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตรงซุ้มไผ่นั่นก็สวยไม่ใช่ย่อยเลยค่ะ และอีกจุดหนึ่งนี่คือจุดที่เรียบติดริมน้ำเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกนอนเลือกกางเต็นท์ตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามใจชอบเลยค่ะ แหมเพื่อนๆคะเดินหญ้านุ่มๆเนี่ยมันแสนสบายจริงๆค่ะ สบายเท้าสบายไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีที่กางเต็นท์อีกจุดนะ เดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะพาเพื่อนๆไปดูเลยค่ะ ที่กางเต็นท์นี่นะคะเราก็สามารถจอดรถที่ที่กางเต็นท์ได้เลยค่ะเพื่อนๆแบบสะดวกสบายนะคะขนข้าวขนของลงมาเนี่ยนะคะแบบไม่ต้องขนกันยุ่งยากแล้วก็ล่มทั้งวันค่ะแล้วจะกลับตอนไหนจะมาตอนไหนก็แล้วแต่ท่านเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นจุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นกางเต็นท์ติดริมน้ำกันเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนี่ชอบอยากฟังเสียงน้ำเสียงจิ้งหรีดนะคะ โอ้โหฟินๆกับมุมนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นพื้นหญ้าค่ะสลับกับดินธรรมดานะคะ แต่ตรงดินธรรมดานะไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าทางสวนเนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ ปูผ้ารอง2ชั้นให้เราเลยนะ แบบนอนกันสบายๆนุ่มๆกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วก็จะกางเต็นท์ได้ประมาณสัก6-7หลังนะคะเพื่อนๆตรงเนี้ย ถ้าใครสนใจนี่ ตรงนี้ได้เลยค่ะ เราไปเดินดูกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆตามมาเลยค่ะ เพื่อนๆก็เป็นจุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งนะคะที่พีคมากๆเลยค่ะเพราะเป็นบริเวณซุ้มกอไผ่อยู่รายล้อมตัวเรานะคะธรรมชาตินี่ร่มรื่นมากเลยค่ะร่มทั้งวันและก็ยังมีหญ้านะคะเนี่ยที่เขาปูให้เราเนี่ยนิ่มมากเลยค่ะเขาปรับสถานที่ไว้ให้เราอย่างดีเวอร์เวอร์เลยเรามาดูนะคะนี่ มีกอไผ่ <laughs> โอ้โห มีหน่อค่ะมีหน่อนี่ถ้าใครไม่ได้เตรียมกับข้าวมานะคะเพื่อนๆน้ำยานางพกมาด้วยค่ะแกงหน่อไม้ไปซะเลย <laughs> เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูจุดเชื่อมไฟค่ะที่นี่มีไฟนะคะสามารถใช้ฟืนใช้ไฟกันได้เลยค่ะ เราก็มาต่อไฟกันตรงนี้ค่ะเพื่อนๆนี่โอ้ปลั๊กเปิ๊กแข็งแรงค่ะ เอาปลั๊กมาต่อเสียบตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ใช้ไฟได้สะดวกสบาย ค่าใช้ฟืนใช้ไฟเนี่ยนะคะก็20 บาทเลยค่ะหรือถ้าใครไม่มีปลั๊กมานะคะเพื่อนๆเราก็เช่าปลั๊กได้ค่ะก็20 บาทเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูที่ซักล้างนะคะโหน้ำนี่แรงมาก เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดซักล้างของเขานะคะนี่ โอ้โห น้ำแรงมากค่ะ นี่ยังไม่พอนะคะเพื่อนๆยังมีน้ำยาล้างจานเนี่ยแล้วก็ฟองน้ำเนี่ยแถมวางไว้ให้ด้วยนะคะถ้าใครไม่ได้เตรียมอะไรมานี่ใช้ได้สะดวกสบายเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันต่อดีกว่าค่ะตามเจ๊หวึ่งมาเลย ค่ะนี่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นห้องอาบน้ำค่ะข้างในนี่ น้ำแรงค่ะเจ๊หวึ่งมาใช้แล้วนะตรงนี้นะคะก็จะเป็นก๊อกค่ะเนี่ย สำหรับล้างหน้าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ มีฝักบัวค่ะอุ้ยน้ำแรงค่ะ ใหม่ๆกันเลยนะคะแกะกล่องกันเลยดีกว่า ห้องอาบน้ำห้องสุขานี่ฟรีทั้งหมดนะคะไม่เสียตังค่ะเสียแต่ค่ากางเต็นท์เข้ามาเลย80 บาทค่าไฟ20ค่ะ แค่นี้ค่ะจบ เพื่อนๆสวนที่เนี่ยมันดูฟินดูแบบว่ามันลงตัวธรรมชาติมันแบบมันลงตัวจริงๆเจ๊หวึ่งก็เลยอยากรู้เลยอยากจะถามเนี่ยเจ้าของสวนเขาว่า เขาจัดสวนแบบนี้ได้ยังไงเขามีแนวทางแบบไหนเดี๋ยวถามคุณพี่เลยอะว่าแนวทางอะไรที่จัดสวนได้แบบขนาดเนี้ย
ก็คือเราอิงธรรมชาติเพราะตัวเราเองเราทำงานจัดสวนอยู่แล้วก็คือของนกนี่คือมาจากนกภูมิทัศน์
อืม อ
แล้วทีนี้พือดีมันที่ตรงนี้เป็นที่ของคุณเก๋ทีแรกเราก็แบบว่ามาบูรณะปรับปรุงเพื่ออยากจะมาไว้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของตัวเองแต่พอดีภูมิทัศน์มันได้
ม อ
เราก็เลยื
มแบ่งปัน
ต่อเติม นิดหน่อย
อ่า
แล้วก็จัดโน่นเติมนี่แต่งนี่อะไรก็ มันธรรมชาติมันมีอยู่แล้วค่ะก็เลยต่อเติมนิดหน่อยเพื่อให้มันลงตัว
อื ม ค่ะแต่มันไม่ใช่ว่าธรรมชาติมีอยู่แล้วมันจะทำให้สวยได้นะแค่ซุ้มไผ่เนี่ยเพื่อนๆมันก็แบบฟินโคตรๆอ่ะเจ๊หวึ่งบอกเลยค่ะ
ก็มีตัดแต่งบ้างแต่งทรงบ้างอะไรประมาณนี้
ค่ะเออ อันนี้ซุ้มไผ่นี่ปลูกนานไหมคะเนี่ย
อ๋อคุณแม่คุณเก๋ปลูกไว้10 กว่าปีแล้วอ่ะ
10 กว่าปีนะคะที่เราเห็นขนาดนี้นะคะเพื่อนๆสวยจริงๆค่ะจะบอกว่าสวยที่นี่ลงตัวแล้วก็บรรยากาศธรรมชาตินี่ฟินแล้วก็การแบบว่าการอยู่ที่นี่นะคะมันสะดวกสบายมากเลยแบบ
ขอบคุณค่ะ <chuckles> ขอบคุณมากเลย
เรียกง่ายๆว่าแบบว่าฉันสบายมากเลยคือแบบไม่ได้เหมือนมากางเต็นท์เลยอะเพื่อนๆเหมือนมาแบบฉันมาอยู่บ้านทั้งน้ำทั้งไฟ
<chuckles>
อะไรก็ฟินไปหมดเลยสบายไปหมดเลย
เพราะจุดประสงค์ของเราคือต้องการให้คนที่มาหาเรามีความสุขกลับไปนะคะ
อื้อหือแบบ
คือมันเป็นเจตนารมณ์ของเรา
สุดยอดนะ
ค่ะเราทำจุดนี้ขึ้นมาเพื่อว่าความแบบความมีอารมณ์กับธรรมชาติ
อืมใช่ค่ะ
ให้ทุกคนเข้ามาอยู่กับธรรมชาติแล้วมีความสุขกลับไป ไม่ใช่แบบไปแล้วแบบว่ามาจากกรุงเทพก็มาเจ
อื
อบรรยากาศแบบกรุงเทพก็คือมันไม่ใช่อ่ะ
ม เยี่ยมมากๆเลยเรียกว่า ทั้งธรรมชาติทั้งบรรยากาศที่นี่แล้วก็เจ้าของสวนใจโคตรดีดีค่ะบริการนี่ดีมากๆเลยนะเจ๊หวึ่งมานี่ครั้งแรกเลยที่เจ๊หวึ่งมาที่นี่ประทับใจโคตรๆเลยค่ะบอกเลยค่ะบอกตรงนี้เลยค่ะประทับใจมากๆเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
วันนี้เจ๊หวึ่งก็นอนที่นี่นะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีเมนูตอนเย็นที่เจ๊หวึ่งจะทำกินนะคะ อยากรู้ไหมคะว่าเมนูอะไรโอ้โหโคตรเด็ดค่ะเรียกง่ายๆว่าถ้าคนอีสานเนี่ยนะเห็นเมนูนี้นะคะน้ำลายแตก เอาไปง่ายๆเลยค่ะเนี่ย ลาบเนื้อลาบเนื้อดิบหรือสุกเดี๋ยวมาดูกันนะคะเพื่อนๆวิธีทำก็มาดูกันเลย <laughs> เจ๊หวึ่งไม่กล้าค่ะอันนี้มันดิบขอสุกๆดีกว่า <laughs> กินไม่ได้อันนี้เดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะเอาไปคั่วก่อนนะคะเพื่อนๆต้องคั่วให้มันสุกนะคะแล้วเราค่อยมากินกันนะคะ มา ออกเองนะคะน้ำของเนื้อเนี่ย คั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะเดี๋ยวก็สุกค่ะ เริ่มหอมแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> หอมข้าวคั่วนะโอ้ยเดี๋ยวก็สุกเดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะ หอมนัวเลยค่ะหอมนัวเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะเพื่อนๆโอ้ยจิ้มจุจิ้มจุ แซ่บ กับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะโอ้โห ฟินเหลือเกินกินข้าวป่ากันอีกแล้ว ไปอย่าหยุดนะคะนี่ เริ่มหอมแล้วเริ่มหอม กำลังหอมแล้วค่ะกำลังหอมแล้วก็เพื่อนๆนี่มันเริ่มจะสุกแล้วนะเจ๊หวึ่งก็ยังแปลกใจนะว่าเจ๊หวึ่งเนี่ยเป็นคนไทยหรือเป็นคนอีสานอุ้ยชอบคักชอบแน่เลยนะเนี่ย กินแล้วติดใจอ่ะ กินแล้วกินอีกติดใจมาก อร่อย นะคะเนี่ย เราให้สุกเลยนะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อเพื่อนๆนี่วันนี้นะเจ๊หวึ่งก็ทำลาบนะแต่ลาบสูตรอีสานลาบที่แบบว่าเอาเนื้อเนี่ยนะคะลงไปก่อนแล้วก็ใส่เลือดใส่เพี้ยใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นลงไปนะแบบแล้วเราก็ไปคั่วนัวเนียนะเข้ากันใส่ น้ำปลาไปค่ะมะนาวไม่ต้องนะถ้าสูตรนี้ไม่ต้องมะนาวเลยเพื่อนๆแต่เนี่ยเจ๊หวึ่งก็ยังแปลกใจนะว่าเจ๊หวึ่งเนี่ยเป็นคนไทยหรือว่าคนลาวอุ้ยว่าเจ๊หวึ่งชอบมากกินตลอดค่ะถ้าไม่ทำกินเองนะก็จะไปซื้อที่ร้านเขาค่ะเพราะมันแซ่บมันนัวมันคักจริงๆลองได้นะเพื่อนๆนะแต่เจ๊หวึ่งจะกินก่อนเลย นะคะข้าวเหนียวนะคะ ตุ้ยมาเลยค่ะ นี่นะคะเนี่ย ปั้นมาจุจุ หอม มาเด้อมาเด้อเพื่อนๆมากินข้าวแลงน้ำกันเด้อ มามามา กินน้ำกันเลยอันนี้ เป็นไงแล้วลูก มา อุ้ยมีมารยาทมานี่ลงมา เป็นไงแล้วลูก เป็นไงล่ะคะเพื่อนๆสวนไผ่พันลำเนี่ยนะคะโอ้โหบรรยากาศธรรมชาตินี่แบบฟินๆเลยนะคะเพื่อนๆก็อยากให้คนที่รักความสะดวกสบายนะคะมาชาร์จแบตเติมไฟที่นี่นะคะแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพด้วยค่ะและเจ๊หวึ่งก็จะพาหากินข้าวป่าค่ะแล้วก็หาที่สวยๆหา location ดีๆถ่ายรูปกันนะคะเนี่ยวันนี้เจ๊หวึ่งก็ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะในคลิปนี้แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแต่ก่อนจะไปนะคะก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามให้กับเจ๊หวึ่งเหมือนเช่นเคยนะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโอเคค่ะ